สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับชาว Lonely Dogg ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วเย้ กับเกมที่มีชื่อว่า TED นะครับ TED ที่มาจากคำว่า Teddy Bear ครับหมีเท็ดดี้ครับเรื่องย่อเกมนี้ก็คือเราอยู่ในรถไฟนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุรถไฟอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วมันขัดข้องแล้วเราต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้นะครับเป็นเกมแนว puzzle horror นะครับมันจะเกี่ยวกับหมี teddy bear ยังไงวะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อความลื่นไหลของเกมนะผมจะเลือกเป็น ภาพแบบ low แล้วกันไป โอเคโอ้โหภาพอย่างสวยอ่ะนี่ขนาดเลือกภาพแบบต่ำแล้วนะครับเนี่ยรถไฟกำลังวิ่งอยู่เลยเราอยู่บนรถไฟนะ ดูดิเพื่อนๆหนังสือพิมพ์ดูได้ไหมไม่ได้ ภาพสวยมากเลยครับ ป้ายอะไรเนี่ย Adventure Ready การผจญภัยพร้อมแล้ว โอ้มันจะนำเราไปไหน เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ นี่อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร เหี้ยตกใจ โอ้โหเสียงชนดังมาก หูแทบแตก นี่ครับเรียบร้อยรถไฟชนกับอะไรก็ไม่รู้ แล้วเรา โอวาร์ปมานี่เลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ด้วย มันไปอยู่ไหนเนี่ย ต้องดึงคันโยกใช่ไหม โอเค โหมีกดวิ่งด้วยว่ะ โอ้ my god ที่นี่คือที่ไหน ทำไมมันโล่งอย่างนี้ มี1 2 3 4 5โอ้โห puzzle จริงด้วยเพื่อนๆเอาแล้วไง ถังเนี่ยหยิบได้ไหม ไม่ได้แสดงว่าเกี่ยวกับคันโยกแหละ E ขีดแดงเหลืองเขียว1คือเขียว3คือเหลือง5น่าจะเป็นแดง โอเคแดงอ่ะก็ต้อง5ก่อนดิ แล้วก็ อันที่3เหลือง1เขียว ใช่ไหม ถูกปะวะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แดงเหลืองเขียว คืออะไรอ่ะ เราต้องเอามันลงมาใช่ไหม เรานับจากอันไหนวะอันนี้ที่5ก็ถูกแล้วนี่ แดงเหลืองเขียว ยังไงต่อวะ เปิดแม่งทุกอันเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย5 3 1เอาใหม่ดิ 5 3อะถ้านับ 3 1นี่อะ ไม่ติดว่ะ โอเค puzzle เล่นกูแล้วแหละ ยังไงวะเนี่ยกูงงเอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจ สู่เสียงแม่งเล่นกูขนลุกเลย อะไรวะ ได้แล้ว อยู่ดีก็มั่วๆได้เฉยเลย โอ้ โอ้โห นี่ เสียงเกมดังมากเพื่อนๆ ตกใจเลย นี่กล่องอะไรอะ เพเฮียจ่ายตังค์ที่นี่นี่ประตูอะไร จ่ายตังค่าอะไรวะ ต้องปีนไปใช่ไหม ปีนได้ไหมเนี่ย โอ้ยไอประตูนั้นเสียวว่ะ เดี๋ยวมีอะไรออกมา อ้า โอ้ยหมีเท็ดดี้จริงๆด้วยว่ะไอ้เหี้ย ตาย เริ่มใหม่เลย โอ้หมีเท็ดดี้จริงๆด้วยเมื่อกี้ผมวิ่งไม่ทันอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ แม่งเล่นผมอีกแน่ ไอหมีเท็ดดี้นรก โอ้ แต่มันมาแน่ ไม่สนแล้วกู ไปแล้ว นั่นไงมันอยู่ข้างหลัง วิ่ง วิ่ง วิ่ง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 วงแคบ วิ่งวงใน วิ่งวงในรอบนี้กูจะไม่โดน ถึงที่เธอ stop อะไรกูไม่ stop แล้วกูโดด อ๋อ รอดแล้วเหรอ วิ่งหนีปะ วิ่งหนีอีกไหม โหเปิดมาโดนแน่ทรงนี้ อันนี้เป็น puzzle วะ เปิดอะไรเปิดปุ๊บเป็นไง เปิดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมันมาปะ เฮียอย่าบอกนะมึง เท็ดดี้มาจากนู้นปะเนี่ย กูวิ่งแล้วกูไม่สนแล้ว อย่าบอกนะมึง เอ้ารอดแล้วเหรอ ใช่เหรอ ว่าไม่ใช่วะ อย่าบอกนะมึง อ้า อ้าเหี้ยมาจากข้างหน้า จบแบบง่ายๆอย่างนี้เลย
โอ้ เยี่ยมมาจากข้างหน้า
ไม่มี ส้นตีนเชี่ยอะไรเลย โอ้ทำกูตกใจเล่นง่ายๆอย่างนี้เลย Thanks for playing ครับก็จบแล้วครับเพื่อนๆ TED นะครับสั้นๆเลยชื่อเกม TED เนื้อหาเกมก็สั้นๆเลย TED เราประสบอุบัติเหตุพยายามจะหนีออกจากรถไฟก็หนีได้แล้วแล้วต้องมาหนีไอหมีเท็ดดี้อะไรก็ไม่รู้อีกนะครับอ๋อเป็นเกมสั้นๆขำๆแล้วกันเรียกว่าขำๆได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จบแล้วครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็แชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนดูได้นะครับผมแล้วก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบกันและผมก็มีเพจ Facebook ให้ติดตามกันนะครับ Lonely Dogg search เข้าไป Dog มี G 2 ตัวนะครับก็ขึ้นเลยส่วน TikTok ก็ lonely_dog 0นะครับใน TikTok ก็จะตัดเฉพาะบางช่วงนะครับถ้าใครอยากดูเต็มๆแบบไม่ spoil เลยก็แนะนำให้มาดู YouTube ก่อนนะครับแล้วค่อยไปดู TikTok ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็น puzzle วะ